ไปแลกกันที่การช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็นประธานปล่อยขบวนรถนำสิ่งของไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภายใต้โครงการนำใจจากคนสุราษฎร์ธานีส่งถึงคนเชียงรายค่ะ เรียกว่านี้ค่ะประมาณบ่ายโมงนะที่มูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานปล่อยขบวนรถนำสิ่งของไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภายใต้โครงการนำใจจากคนสุราษฎร์ธานีส่งถึงคนเชียงรายพร้อมด้วยนายสุนทรวังพัฒนทนประธานกู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีสำนักงานปภจังหวัดสุราษฎร์ธานีสมาชิกกู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีและประชาชนมารวมปล่อยขบวนรถก็คาดว่าเดินทางถึงจังหวัดเชียงรายในช่วงเย็นของวันนี้แล้วนะเพราะว่าออกเลยว่าตอนบ่ายค่ะ
ครับผมอ่ะกับประมาณบ่ายนะรถกระเขินขบวนออกจากมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีนะครับประกอบด้วยรถจำนวนทั้งหมดสิบสองคันนะมีรถพ่วงสิบแปดล้อสองคันรถเทรลเลอร์สามคันรถสิบสองล้อสามคันแล้วก็มีรถตู้พยาบาลจำนวนหนึ่งคันรวมถึงรถกระบะกู้ภัยจำนวนสามคันด้วยนะครับโดยมีอาสาสมัครจากมูลนิธิในอำเภอต่างๆของพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี้รวมเดินทางไปกับขบวนรถจำนวนสามสิบห้านายเพื่อที่จะนำสิ่งของถือว่าเป็นทานน้ำใจของชาวสุราษฎร์ธานีไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าข้าวสารอาหารแห้งอาหารกระป๋องนะครับเครื่องปรุงรสน้ำมันพืชยาสามัญประจำบ้านและเวชภัณฑ์อุปกรณ์ทำความสะอาดสิ่งของยังชีพอีกมากมายเลยนะครับไปบริจาคส่งต่อให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
ค่ะ ค่ะ
พร้อมกับยังเป็นเสมือนกำลังใจนะที่ว่าส่งต่อให้กับผู้ประสบภัยผ่านวิกฤตการณ์คนนี้ไปให้ได้นะครับไปฟังเสียงท่านผู้ว่ากันครับ
อืมค่ะ
ในวันนี้เราจะเป็นการเดินทาง ไปที่ไปที่จังหวัดเชียงรายที่เราวางเป้าหมายไว้นะครับ มีทั้งรถที่บรรจุสิ่งของที่จะไปช่วยเหลือบรรเทา ความเดือดร้อน แล้วก็ไปดูเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่มีทีมทั้งทีมงานทั้งเรื่องของทีมงานที่เป็นช่างก็ดีนะแล้วก็ทีมงานที่จะไปช่วยในการบริจาค วันนี้ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รวมรวมน้ำใจกันมาเป็นเวลาหลายวันแล้วครับและวันนี้ก็ได้รวบรวมสิ่งของต่างๆเดินทางไปที่จังหวัดเชียงราย ความรู้สึกของตัวแทนของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มีความห่วงใยพี่น้องทาง จังหวัดเชียงรายและทางทุกๆทุกๆจังหวัดนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยครั้งนี้ก็ขอให้ พี่น้องชาว คนไทยนะครับทุกๆจังหวัดที่ได้รับผลกระทบนั้นก็ได้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ให้ให้เร็วที่สุด แล้วก็ยืนยันว่าชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมที่จะเป็นกำลังใจ และก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือในเรื่องอื่นๆต่อไปครับ
ครับผมสายทานสายแรกจากสุราษฎร์ธานีนะไปเรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะมีสมุยตามอีกสายนึงนะครับ
ใช่ค่ะ